จ้าพ่อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อจ้ามือนี่เขาจักน้อยเฮา
สามน้อยบนรางน้อยหนึ่ง
บนล่างน้อยหนึ่งเนาะอยู่ว่าโอเคอยู่เพราะว่ามือนี้มันเลขเบิ่นหลาย
ครับ คนหลายแต่ซี่ซี่เข้าเข้าหาหา
อืม เลขเบิ่นหลายมือนี้ เลขเบิ่นคันเลขเบิ่นมานี่เฮาอยากแผ่วๆโลด แต่ว่าก็เขาดีคือเก่านั่นล่ะเพราะว่า นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ห้าสามเขา พิเศษบ่เขาเพราะว่ามันเลขเบิ่นก็แปดสี่ของเฮามีแต่แปดสาม เอ่อพ่อมาปกติเขาบนเขาล่าง วี ไอ พี เขาสองสี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เล่าสามัคคีเขาทั้งบนทั้งล่างแปดสามสี่กับหนึ่งแปด
น้อยกาชาติกับเขารู้หก
โอ้บ่
ครับ
นั่นโอ้ยเขาบดสุเดียว น้อยกาชาดกับเขาแม่นบ่หนูบ่ได้เมืองน้อยกาชาด อืมเอาถือว่าผ่านฉลุยพ่อ หลายโตแต่ว่าก็ถูก หลายคนเขาเจ้าก็ไปเปรียบเทียบเอาบ่เป็นหยังก็ได้คือกันเอาไปเปรียบเทียบใส่กับเลขในใจเลขอันผู้อื่น ก็ได้คือกันบ่มีปัญหาเอาเลขหลักตัวใดพอของเฮา
เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ตัวประกบ สองสามสี่ห้า หก จับคู่ เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสองแปดสามแปดสี่ แปดห้าแปดหก เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหก ชุดวิ่นตัวใดพ่อจ๋า
เจ็ดหนึ่งสี่ห้าสอง
เจ็ดหนึ่งสี่ห้าสอง ระวังเจ็ดกับหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาท่านผู้ชมขามืออื่น ชุดเต็มลาวพัฒนาเด้อค่ะท่านผู้ชมขาเนี่ย ชุดเต็มลาวพัฒนาด้วยแล้วก็หุ่นทั้งมือ เลขทั้งมือนะคะท่านผู้ชมว่ามันหลายก็ไปคัดเอาตามอัธยาศัยนะคะ นี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมที่ ให้ทุกมือทุกมือมือละประมาณนี้แต่ว่าสามารถเล่นได้ทั้ง ตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงจนฮอดดึก อันนี้ไล่มึงตั้งแต่ตอน น้อยกาชาดกับเขาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
น้อยกาชาดแล้วก็มา เอ่อห้าน้อย ห้าน้อยเข่าสามน้อยผาดน้อยหนึ่งแล้วก็มาเล่าสามัคคีเล่าสามัคคีกับเขาบนเขาล่าง นะคะ ท่านผู้ชมก็นำไปพิจารณานำไป คัดกรองมึงคักๆนะคะเพื่อว่า จะได้บ่พลาด พิจารณามึงผู้ลงคนเขาเจ้าก็ไปจัดเบิดเลย ผู้ลงคนเขาเจ้าก็ไปเปรียบเทียบเลขในใจเปรียบเทียบเลขผู้อื่นอย่างจังซี่นะคะ ประมาณนั้นนะคะแล้วแต่เทคนิคของไผของมันเนาะพ่อเนาะ จ้ะขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จากตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะเลขหลักเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ตัวประกบสองสามสี่ห้าหก จับคู่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก ชุดวิ่นเจ็ดหนึ่งสี่ห้าสอง ระวัง เจ็ดกับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าระวังตัวใดมันมักมา แต่ว่าชุดวิ่นนี่ก็บ่เคยพลาดจักเทื่อ บ่มาหนึ่งตัวกับสองตัว นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณาตามนี้พอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
ครับน้อยมันนี่ก็มันตองหลายโพด ตองตั้งสามน้อยก็เข้าสามน้อยที่เราว่า
จ้า
บนล่างก็น้อยหนึ่งอยู่
ค่ะ
บางเรื่องนี่จักสิเขาซ้ำไหนเราว่าก็คันว่าตองก็เขาหมดแล้วว่าเมื่อมันบ่ตอง
แม่น คำว่าตองนี่บนล่างบนล่างเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับมันตองแล้วมันบ่ได้บ่ได้
อืม
ท่านที่ที่เขา หมดมันก็บ่ได้ เลยเป็นเขาบ่ฟาดหรอกว่ามันก็เขาสามน้อยก็ถือว่าดีอยู่
ค่ะ
มันดังน้อยนึงก็ได้ ผู้ที่ซื้อเหล้าก็ เอาอยู่ในนี่ละอาแต่มันบ่ออกไปตัวคัดก็อยู่ในนี่ละซื้อหมดอยู่ในนี่ก็ถือซ้ำน้อยนั่นล่ะ
จ้า
ถ้ามักตัวใดก็ยังซื้อคือว่าเหล้าก็ได้มักตัวใดก็ยังคัดเอาอยู่นี่ แต่ว่าหาจังนึงก็ ตัวมักมันบ่ออกซ้ำก็มีได้ละหาจังนึงก็ได้
<laughs>
ตัวออกบ่มักตัวมักบ่ออกอยู่หั่นล่ะ
จ้า
ตาบ่ถือเลยว่าจะออกตัวใดก็ได้
อืม
อันบ่เมาคือน้อยนี่
<laughs>
นะ เป้าเนี่ยมันเอาใจยากยาก แต่มันหลุดมันบ่หลุดหรอกว่าอยู่ในจุดเต็มมันเนี่ย
จ้า
มันออกก็หรอก
ถ้าผู้ใดอยากถือก็จัดชุดนี้ไปเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถือแน่นอนบ่มีพลาด
คือแค่ก็ว่าแต่ว่าตองต่อ
จ้า
ตองว่าถือกี่หลี
<laughs>
ครับ ก็มีทำนั่นละ
เจ้าพ่อจ๋าขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะพ่อเนาะ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงนอนหลับฝันดีเจอกันใหม่คลิปหน้ากับพ่อค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากตัวเลขแนวทางของพ่อพรมผ่านไป แอดกันจะนำตัวเลขแนวทางของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าใส่ไปนำคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเพิ่นก็ให้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่น สิเป็นตัวใดได้ไปเมืองน้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้า อ้าวค่ะท่านผู้ชมค่ะมาแล้วมาแล้ว นี่ค่ะ ตัวเลขแนวทางของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อบนล่างวิ่งที่ สี่ห้าแปดศูนย์ ตัวจับคู่มีสี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่เก้า สี่หนึ่งตัววงแดงๆคือตัวเน้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าสาม ห้าหก ห้าหนึ่ง แปดห้า แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์สอง ก็มีศูนย์หก สองตัว เอาท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางของ เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าก็มีตามนี้ สำหรับมือนี้เพิ่นก็เข้าคือกันเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวเลขแนวทางที่ เข้าดีมาตลอดกับบ่หลุดเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมก็นำไปพิจารณาหรือนำไปเปรียบเทียบ เลขระหว่างของพ่อพรมกับของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าก็ได้หรือไปเปรียบเทียบสำนักอื่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ